ครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ คุณแม่สายพินนะครับ อยู่ประเทศฮ่องกงนะครับผม ท่านก็ได้ บูชานะครับ งากระเด็นของพ่อใหญ่นะครับ2ชิ้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูครับ ขนาดห้อยคอนะครับของสุภาพสตรีนะครับผม ชัดไหม ห้อยคอ อันนี้เป็นงากระเด็นของพ่อใหญ่เลยนะครับ ให้ตอนที่ ยังไม่ตกมันนะครับผม ส่วนชิ้นที่2นะครับ
อะไร
งาเหมือนกันครับผมแต่ว่ามันมีหลายชิ้นนะครับ ก็มีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ รวมกันครับผม มรดกของพ่อใหญ่นะครับ คุณแม่สายพินท่านก็ บูชาจับจองเป็นเจ้าของแล้วนะครับ นี่นะครับ บูชาจับจองเป็นเจ้าของแล้ว ในราคานะครับ 10,000 คะแนนนะครับ2ชิ้นนะครับแต่ว่าท่านก็ มีเมตตานะครับส่งมาเพิ่มอีก 2,000 นะครับผม 2,000 กว่านะครับเป็น 12,000 กว่านะครับผม ก็ให้ไปซื้ออาหารซื้อ ผลไม้รากไม้ให้ช้างกินนะครับผม ก็เห็นกล้วยไว้อยู่ครับ ก็จะไปซื้อมาให้น้องช้างที่ซุ้มนะครับผม ใส่ยาได้ทานกันนะครับผม อนุโมทนาบุญนะครับก็จะทำพิธี กับช้างพ่อใหญ่นะครับขอพรกับช้างพ่อใหญ่ ส่งให้ในวันนี้นะครับผม ครับผมอนุโมทนาสาธุบุญครับ จุดประสงค์นะครับคะแนน ที่ ได้มานะครับก็จะสะสมคะแนน ไว้ ทำโครงการสร้างบ้านนิชาดาต่อไปครับผม เดี๋ยวจะส่งให้วันนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มพิธีกันครับ ขอพรกับช้างพ่อใหญ่ เอา พ่อใหญ่เอ้ย เจริญพรเด้อ กราบพ่อใหญ่เด้อนี่ สาธุเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีนำบูชา งากระเด็นของพ่อใหญ่ไงแน่กับเจริญพร ออนโชคออนชัย ออนสิริพรเด้อพ่อใหญ่เด้อแน่ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อแน่ เจริญพรพระครูประกำศักดิ์สิทธิ์ พระครูหมอเฒ่า พระครูหมอหลวง กำหลวง อาเจียง หมอสดำ หมอเสลียง มามะมาจา ตบตับ คุณะ คุจะ คุเต เจ้าเตือนกำโลกพืบเด้อแน่ เจริญพรบารมีคชสารช้างใหญ่ พลาย SRITHAPTHAI ดลบันดาลประทานพร ออนผู้ใหญ่ใจดีเด้อ คุณแม่สายพินอยู่ประเทศฮ่องกง นำบุญบูชาวัตถุมงคล มรดกของพ่อใหญ่ เป็นงากำจัดงากำจาย ก่อนเจ้าก็สิทำพิธี พ่อใหญ่ก็ออนโชคออนชัยออนศีลออนพรเด้อไงแน่เด้อ อัญเชิญพระครูประกำศักดิ์สิทธิ์ พระครูหมอเฒ่า พระครูหมอหลวง กำหลวง อาเจียง หมอสดำ หมอเสลียง มามะมาจา ตบตับ คุณะ คุจะ คุเต เจ้าเตือนกำโลกพืบ มาเถา มาหมาก มามา มาทรง มามิว มาเธอ นุก้อยลาว นุตวดตูเอ้ยแน่ บรรพบุรุษคนเลี้ยงช้าง ประกำสุดกลาง ประกำสุดรวง ประกำสุดเงา อัญเชิญ แต่งตัวปลุกเสกวัตถุมงคล เป็นงากำจัดงากำจายเด้อ ครูบาอาจารย์ก็เด้อแน่ ปลุกเสกวัตถุมงคลเป็นงากำจัดงากำจาย ออนผู้ใหญ่ใจดีที่เราจับจองเป็นเจ้าของ ออนเราเจริญในโภคทรัพย์ร่ำรวยเงินทอง บารมีพ่อใหญ่ปกปักรักษาปกป้องคุ้มภัย เจริญในโภคทรัพย์ร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ทรัพย์สินศฤงคารไหลเข้ามาไม่ขาดสาย กินไม่ไหวใช้ไม่หมดเด้อ พ่อใหญ่ SRITHAPTHAI เอ้ยแน่ ดลบันดาลประทานพรเด้อคุณแม่สายพิน เดี๋ยวประเทศฮ่องกง ออนเราสมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อแน่ สมสาเด้อ โอมศรีคเนสายะนะมะหะ สาธุ สาธุ สาธุเด้อพ่อใหญ่เด้อ นุเฒ่านุตวดนุกอยเด้อแน่ มาเถามาหมากมามา มาทรงมามิวมาเธอเด้อ ประสิทธิ์ประสาทคาถา วิชาอาคม ปลุกเสกวัตถุมงคลเป็นลำดับต่อไป สาธุ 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 โอม ระเนียงเรียงระนองติดรูป อันบังทองชนะกด อันบังทองกด อันบังทองชม คนที่มีเรื่องคนที่มีคนมุกมา มุกมุกลวง มุกพี่น้องเลย ពីឆ្ងាយ ស្វាអញរូប អរញកមហាញក អ៊ំបាត់អ៊ំបាំងសារពើ មកបាំងទឿយ ស្មមកបាំងទឿយ អញ្ជើញមកបាត់ បាំងតង់ថ្មសម្រាប់អរញក ដេកតង់រនូត បាំងតង់សទីដេក បាំងតង់ខ្នើយកើយ ទើបគ្រូព្រះអញបាំងអោយបាំងខ្លួនអញបាត់ បាំងតង់គុណសិស្ស បាំងតង់គុណគុណ បាំងតង់គុណមុន អូមសទ្ធីសវាហាយៈ ការវេគុណ ការវេចតុចតាសៈ គុណសំឡេងអញយាយបាញ់រត់រជាងភ្លេងជាងប្រុសស្រី ពើបាញ់រត់រអញ អញច្រៀងអញពោលអញមើលសត្រា ជើងទៅពើបើអត់លត់ណាពីនេះចពុន អញ្ជើញនាងស្រីពីទងចាំពើ អញ្ជើញនាងស្រីពីទងចាំប៉ា អញ្ជើញនាងណាណាហើយ កយខ្នើយផងបងឆាប់ណាណានាងហើយ អូមបត្តសន្ទុសារិកាលីងថង ពូលនាងទូលដៃយំក្នុងព្រៃព្រឹក្សា នាងឃើញបងតោនាងយកជាគ្នាក្នុងព្រៃព្រឹក្សារំផាត់អស់អង្គ អូមសទ្ធីសវាហៈ អ៊ំម៉ាក់ទុនទូចលលួយទាំងចិត្តលលួយទាំងសលើមទាំងជាម្ដាយដើមអង្គពុកកំណើត អ៊ំម៉ាក់ខំផាយរំសាយសវាហៈ ទូមកេតកែវមាលាកោផាត់កោហាផាប់មកពីផាកោមកពីកោផាប់មកដុំឡងស្នំឡងផាប់មកសៀសាង យកយតាសាងផាប់សាងអសដនទីជាផាប់ទីដនណាសាទុដឺទេវតាមកវេតឡំអមអមម៉ាក់ទីលំផាប់តាប់ថងខំបាំងសវាហៈ សាធុ ព្រះពុទ្ធเจ้า ทรงรักษาผู้ข้า สาธุ พระธรรมเจ้า ทรงรักษาผู้ข้า สาธุ พระสงฆ์เจ้า ทรงรักษาผู้ข้า พุทโธ ธัมโม สังโฆ อิสวะ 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 มะอะ มะอะ จะทองมา จะคำมา จะเงินมา จะถาวโรติ พิธีบูชาจากมหาราชา ยะ นี่ เร่งเฮ้ย นี่ สายสิญจน์ เร่งเฮ้ย นี่ บารมีพ่อใหญ่ก็ โชคอันชัยอันเจริญพรเด้อพ่อใหญ่เด้อแน่เตือนเด้อแน่ ที่กวนนังคริงเอาแล้วก็อันจังเงจังเงิมอันบารมีพ่อใหญ่ก็แผ่ไพศาลจิตะประเทศฮ่องกงเมืองโคราชด้วยแน่ อันชนะศัตรูโมมานเจนเชื่อบะจิระเปิลคุ้มครองตลอดปลอดภัยโชคดีมีชัยคำคูณจังเงจังเงิมพระครูประกำปกปักรักษา ปกป้องคุ้มภัยเด้อบารมีพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI คชสารช้างใหญ่แผ่ไพศาลเด้อสาธุเด้อ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเมสาธุสาธุสาธุ โอมศรีคเนสายะนมหะสาธุสาธุสาธุเด้อ ครูประกำเอ้ยดลบันดาลประทานพรเด้อพิธีก็แล้วๆเลยแน่ก่อนเจ้ากันนังบึนจูนควางกันเอาเด้อแน่ นุเทานุตวดนุกอยเอ้ย บรรพบุรุษคนเลี้ยงช้าง คิดดีทำดี ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อ ทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับ สมซาโชคดีมีสุขโชคดีมีชัย FC กันทั่วหน้าทุกคนทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็ เสร็จพิธีแล้วครับผมก็จะนำวัตถุมงคลไปส่งให้กับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณแม่สายพินนะครับผมเป็นลำดับต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับ Please Subscribe Like and Share Family SRITHAPTHAI Thank you Good luck บ๊ายบายสวัสดีครับ